จะมาแนวแบบมีสาระนะทุกคน เวลาหลังเลิกงานนุ้ยมักจะหาที่ไป วันนี้ที่ที่นุ้ยไปคือวนอุทยานปราณบุรี ซึ่งทุกคนจะรู้ว่าเป็นโครงการตามพระราชดำริ ที่นี่มีต้นโกงกาง เป็นแหล่งอนุบาลพันธุ์สัตว์น้ำ หลายๆคนรู้แล้วแหละว่าประโยชน์ของต้นโกงกางคืออะไรเนาะ นอกจากจะป้องกันน้ำกัดเซาะป้องกันแบบลมพายุอะไรต่างๆนานา แต่ที่สำคัญคือรากของต้นโกงกางเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมัน Amazing มากเลยนะทุกคน คือเข้าไปเห็นนะมันจะรู้สึกว่ารากเขาเป็นระบบแบบรากค้ำจุนอะเขาจะโผล่ขึ้นเหนือน้ำเหนือชายเลน แล้วก็จะมีรูพรุนใช่ป่ะสำหรับแลกเปลี่ยนอากาศหายใจ แล้วก็รากเนี่ยสามารถงอกออกจากลำต้นกิ่งข้างบนลงมาถึงข้างล่างได้ และเกะละกะ แต่ว่ามันสวยงามมันเป็นอะไรที่ Amazing มากและนอกจากนั้น
สวยมากแล้วก็
นุ้ยไปเจอที่นี่ใช่ไหมที่ปราณบุรี
ยิ่งใหญ่มากทุกคน
คือปูเยอะมากทุกคน โดยเฉพาะปูแสมหน้าแถบฟ้าคือสวยมาก
ปูเสมหน้าแถบฟ้า
อันนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่า
คือแบบ
ระบบนิเวศวิทยาทางทะเลนี่คือสวยจริงๆนะ
คือใช่เลยนี่คือ เห็นไหม
แล้วก็ใครได้เดินชมก็จะรู้ว่าเออถ้าเกิดหลังฝนตกไปเดินนี่คือสวยจริงๆแนะนำแวะไปเที่ยวค่ะ
เห็นไหม ใช่เลย หนูอยากลองสัมผัส